ผมไอ ชื่อร่มฟ้าโกชัยครับ
บ้านอยู่ไหน
อยู่บ้านโคตะพรมครับอำเภอละหานทรายบุรีรัมย์ครับ
พี่พี่ป่วยเป็นโรคอะไรคะ พี่ป่วยเป็นโรคอะไร
ไอเป็นโรคไตครับ
เป็นโรคไต แล้วก่อนหน้าที่จะเป็นโรคไตเนี่ย
ครับ
พี่ป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง
ก็เป็นโรคตับ ความดัน น้ำท่วมปอด
ต้องเจาะปอด
เจาะน้ำออก
นอนโรงพยาบาลอยู่เดือนครึ่ง
ครับ
หมอบอกว่า ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
ใช่ไหม
ใช่
หมอบอกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วญาติพี่น้องก็ทำใจแล้ว
ทำใจแล้ว
อ๋อ แล้วล่าสุดที่ไปเจอก็คือโรคไต
โรคไต
ไตระยะไหนคะ
ระยะห้าครับ ไตวาย
ไตวายระยะห้า นี่คือระยะสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรา มีใครแนะนำ
เป็นพี่สาวครับ
พี่สาวคนไหนคะ
ค่ะดิฉันสำเรียนม่วงชาติค่ะ
เอาผลิตภัณฑ์ไปให้น้องชาย ซึ่งน้องชายป่วยเป็นอะไรครับพี่
น้องชายป่วยเป็นตับแข็งเป็นน้ำท่วมปอดได้นอนโรงพยาบาลได้เจาะปอดแล้วก็มา ความดัน
อืม
ความดันเสร็จแล้วมา ไอสุดท้ายเนี่ยคือ ไตวาย
อืม
ครึ่งเสร็จแล้วน็อก
อืม
หมอก็ก็ปั๊มปั๊มปั๊มเสร็จแล้วมันก็คืนมา พอคืนมาหมอก็บอกว่า คืออยู่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าประมาณนี้แหละ
อืม
เขาว่า จะจะไหวไหมเขาบอกให้ญาติน่ะทำใจ
เออ
พี่ก็ไปดูอาการแล้วพี่ก็เลยทำใจละ
ครับ
พี่สำเรียนม่วงชาติเอาตัวไหนไปให้กิน ตัวอ่า ตัวนี้ชุดสุขภาพเนาะ
ครับ
มีงาดำ มีเม็ดผัก แล้วก็มีไฟโตเอส กินวันแรกรู้สึกยังไง
ก็วันแรกก็ ธรรมดาอยู่พอกินเรื่อยๆมันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ประมาณกี่วัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งดีขึ้นเลยเหรอคะ รู้สึกยังไงหลังจากที่กินไปอาทิตย์
รู้สึกว่าโล่งๆครับ
โล่งเบาแล้วท้องที่โตๆก็ยุบ
ครับ
อืม จากที่นอนโรงพยาบาลมาเดือนครึ่ง หมอบอกไม่รอดนะคะ
ครับ
กินไปชุดเดียว
ชุดเดียว
กินไปแค่ชุดเดียว อาการดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเนาะ ก็ขอให้พี่หายไวๆนะคะ ทานต่อเนื่องแล้วก็ มาแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเรา ขอให้สุขภาพหายวันหายคืนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ